สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยจิรันธนินนะครับ ห่างหายไปนานมาก วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของบอยเองเลยนะครับ แต่ว่าต้องกินข้าวคนเดียวนะจ๊ะ ก็เลยอยากกินอะไรที่แบบ อยากกินน่ะ อยากกินมากๆ แต่ว่าอาจจะไม่ถูกสุขลักษณะสุขภาพอนามัย <laughs> สักเท่าไหร่เราจะลืมเรื่องของไขมันเรื่องของกรดยูริกยูเรียอะไรของเราไปก่อนเลยนะครับ เราจะมาหาอะไรที่อร่อยกินนะครับ ก็คือบุฟเฟ่ครับชื่อว่าโอชิเนะจริงๆบอยเคยลงคลิปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นนะต้องบอกว่าแต่ก่อนมันมาเวลาบอยมากินนะมันก็จะเน้นเรื่องของปลาดิบเรื่องของซูชิซาซิมิ แนวๆนั้นไปนะครับ เรากินนะแม้ว่าราคาถูกที่สุดอ่ะมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่แถมมาด้วยก็คือชาบูนะครับจนมารอบที่แล้วเนี่ยบอยมากิน แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็ได้ลองกินดูเอออยากลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กินชาบูไป ปรากฏว่า ว้าวมากตะลึงมากคืออร่อยแบบตะโกนมาก คือน้ำซุปอร่อย คือมันไม่ได้มีหลากหลายนะครับ มันจะมีแค่เนื้อเสือร้องไห้ หมู มีไม่กี่อย่างกุ้งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีพวกผักสด แต่ว่าเนื้อกับกุ้งคือดีงามมาก จริงๆวันนี้ก็เลยอยากติดใจมาก คือตอนนั้นคืออร่อยแบบอร่อยแบบติดใจอ่ะแล้วคือตั้งใจจะกลับมากินอีกแต่เขาก่อนเนี่ยเหมือนเราก็แบบซัดพวกของปลาดิบไปเยอะอ่ะก็เลยกินน้อยๆวันนี้ก็เคยกะว่าแบบจะมากินแค่ชาบูเนื้อกุ้งนิดนึงแล้วก็พวกปลาดิบพวกแซลมอนพวกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็พอละอย่างอื่นจะไม่กินละคือแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า วันนี้จะอร่อยเหมือนวันนั้นหรือเปล่า ดีงามจริงๆ ไปดูกันครับ วันเกิดปีนี้บอยไม่ได้หยุดงานนะครับ ยังทำงานอยู่แต่ว่าวันนี้ออกงานแต่เช้าเลยคือตั้งแต่ดูแลแม่จนแม่เสียก็เลยติดตื่นเช้าเลยก็ออกไปทำงานที่ลำพูนกับลำปางแต่เช้านะครับ ก็เพิ่งกลับมา ก็เดี๋ยวคิดว่าจะแวะกินข้าวก่อนเลยแล้วค่อยเข้าบ้านนะครับ ยังมีอะไรต้องเคลียร์ที่บ้านอีกเยอะเลยไปเราไปดูกันว่าอาหารที่โอชิเนะจะอร่อยแบบที่บอยบอกหรือเปล่า มาถึงเขาก็จะมีเป็น QR code แบบนี้นะครับ ให้เราสแกนแล้วก็สั่งผ่านโทรศัพท์เนาะ มีชุด ชาบู ตั้งใจจะมากินชาบูครับ เซตแรกที่สั่งนะครับแซลมอน เสือร้องไห้ น้ำจิ้มยำสาหร่าย รอบก่อนมากินไม่มีเซตดองเลยอะครับ รอบนี้เหมือนมีเซตดองเพิ่มเข้ามานี่คือเซตที่ถูกที่สุดนะ มันจะกินชาบูเป็นพิเศษ คือวันนี้ตั้งใจสุดๆก็คืออยากกินชาบูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเห็นเขาเถียงกันว่าใส่ผักหรือว่าใส่หมูก่อน แต่ส่วนตัวบอยก็ใส่ผักก่อนนะครับมีความรู้สึกว่าชอบให้ผักมันแบบนิ่มๆเละๆนะพวกแตงพวกไม่ใช่แตงกวาพวกแครอทเห็ดอะไรเงี้ยครับใจนิ่มๆแล้วก็รู้สึกว่าน้ำมันหวานดีนะ ก็ส่วนตัวบอยใส่ผักก่อน แต่ว่าคนใส่หมูใส่ผักก่อนก็แล้วแต่คนนะฮะ ตั้งมุมกล้องได้แบบผิดเพี้ยนมากคุณพระ เนื่องจากไปกินที่ร้านนอนแล้วแบบเกรงใจพนักงานนะครับบางช่วงไปอาจจะต้องเป็นอัดเสียงทับไปนะครับผมนี่ไปสั่งซูชิมานิดนึงมา3ชิ้นเป็นพวกปลาไหล พวกปลาที่มันแบบแพงๆอ่ะพวกฟัวกาอะไรเงี้ยครับเอามากินนิดนึงนี่แล้วก็มีการเติมพวกวาซาบิ นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นปลาไหลนะอร่อยซูชิก็อร่อยนะครับแต่ว่าความมุ่งมั่นคือเราไม่อยากกินข้าวเยอะไงพอแก่ตัวมาเนี่ยกินพวกข้าวได้น้อยลงจริงๆนะฮะ ก็เลยจะแบบเก็บทองไปกินพวกเนื้อพวกอะไรมากกว่า เหมือนจะสั่งมา3ชิ้นนี่แหละซูชินะครับผม อร่อยครับอร่อยใช้ได้เลยมาต่อด้วย ซาซิมิจ้ะ ซาซิมิแซลมอนอร่อยจะบอกว่าวันก่อนที่จะมากินที่ร้านเนี้ยไปกิน บุฟเฟ่ ซาซิมิเนี่ยของเจ้าดังในห้างเลย ไม่สดเท่า จริงๆโอชิเนะคือสดจริงๆสดแล้วก็เนื้อแบบพอดีครับไม่หนาจนรู้สึกแบบน่ากลัวหรือไม่บางจนแบบเกินไปนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องเนี่ยมากิน อัดทับไปนี่ยังกลืนน้ำลายไปนะครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะแล้วมันสดจริงๆเนาะ อันนี้จะเป็นกุ้งดองแล้วนะครับเนี่ยเขาก่อนไปกินเหมือนกุ้งดองไม่ได้รวมนะแต่รอบนี้เหมือนมีกุ้งดองแซลมอนดองด้วยนะครับคุ้มมากๆคือสั่งเท่าไหร่ก็ได้ในเวลานะครับ คือเวลา1ชั่วโมง45นาทีเนี่ยเหลือเฟือมากเลยนะครับ อร่อยทุกอย่างเลยคือน้ำดองอร่อยมากเลยนะไม่เค็มเกินไปไม่หวานเกินไปเนาะพริกกระเทียมเนี่ยใส่ให้เราได้แบบ จุใจอะคุณพระ บอยเหมือนจะสั่งมาประมาณ 2-3 จานนะครับ คืออย่างที่บอกว่ารอบเนี้ยอยากกิน เน้นชาบูอะ น้ำชาบูที่นี่จะมี2น้ำคือน้ำใสกับน้ำดำนะครับอร่อยอร่อยทั้งคู่เลยน้ำดำนี่คือหวานกลมกล่อมมากๆคือดีจริงๆนะอยากให้ทุกคนไปลองกินแต่ชาบูก็ได้นะเสียดายเขาไม่มีบุฟเฟ่แยกชาบูเนาะ นี่บอยสั่งมันจะเป็นเนื้อนะครับเนี่ยพอต้มผักได้ที่นะแล้วก็เอาเนื้อแบบจุ่มๆชาบูชาบูชูๆแป๊บหนึ่งนะโอ้ยคุณพระ อร่อยอร่อยจริงๆนะ เรามาดูกัน คำแรกนะครับกินเนี้ยกินเปล่าๆเลยไม่ต้องจิ้มอะไรเนี่ยก็อร่อยแบบที่สุดแล้วอะ คือมันดีจริงๆนะอยากให้ไปลองเนื้อเนื้อเขาดีมาก อ่ะตัดครับผมอันนี้จะเป็นกุ้งดองครับมีสาหร่ายให้ด้วยนะแต่ต้องสั่งแยกนะครับที่นี้ก็คือสั่งผ่าน QR code ครับแล้วก็กดสั่งเป็นรอบๆได้เลยต้องใจเย็นๆนะบอยเคยไปกินหลายทีแล้วใจร้อนเคยโดนปรับเยอะมากอ่ะ อันนี้ก็คือมีเนี่ยไม่รู้คนอื่นชอบกินหรือเปล่าแต่บอยชอบกินพวกไชเท้าฝอยๆอย่างเงี้ยเอามาแก้ตัดพวกอย่างเงี้ยครับพวกของสดอะไปว่ามันดีนะกุ้งคือตัวพอดีแล้วก็เด้งมากเลยนะ น้ำของน้ำดองมันซึมเข้าไปแบบ โอ้ยดีอะดีดีงามจริงๆ อ่ะ แซลมอนดองจ้ะกินกับสาหร่าย ฟินไหมจริงๆเขามีน้ำจิ้มให้เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มพอนสึน้ำจิ้มงาน้ำจิ้มแจ่ว คือดีมากอันนี้ไปปิดไฟนิดนึงเพราะว่ามันจะร้อนเกินไปสาหร่ายก็ดีอย่างที่บอกว่าน้ำสาหร่ายดีมาก อันนี้เห็นไหมอันนี้เหมือนสั่งเบิ้ลมาละแต่ว่าอันนี้เหมือนจะไม่เอาแซลมอนนะอยากกินแซลมอนสดมากกว่าก็เลยสั่งแต่กุ้งมา กุ้งคือดีจริงๆนะรู้ทั้งรู้ว่ากุ้งคือคอเลสเตอรอลสูงแต่แบบขอวันหนึงอ่ะมันแบบชอบกินอ่ะ โอ้ยเข้ากับสาหร่ายเข้ากับสาหร่ายคือดีดีที่สุด เกินอ่ะเกิน อยากให้เขาตัดหางกุ้งนะบางทีมันก็ค่อนข้างลำบาก นิดนึง เนี่ยเห็นไหม อืมคุณพระ เอออันนี้ก็ว่าก็ชอบกินนะวากาเมะอ่ะกินกับแซลมอนไม่รู้คนอื่นชอบกินหรือเปล่าคีบคู่กันแล้วก็จิ้มวาซาบิเยอะๆนะโอ้โหคุณพระ เนี่ยจะเน้นแบบแซลมอนนะปลาอื่นๆไปจะกินนิดเดียว ให้พอแบบลองกินสักชิ้นหนึ่งที่นี่จะสำคัญคือที่นี่เขาให้สั่งเป็นชิ้นนะ ดีไปชอบบางทีสั่งเป็นจานแล้วเรา เหมือนแบบบางทีอยากกิน3ชิ้น4ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอยากสั่งเพิ่มอีก2ชิ้นหรือว่าอยากสั่งละชิ้นอะไรเงี้ยที่นี่มีให้ อันนี้คือเป็นอาหารญี่ปุ่นสุดโปรดของบอยอีกอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> บะหมี่เย็นนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ ต้องกินนะครับ มันเป็นเหมือนแบบต้องกินอ่ะ อันนี้เขาจะใช้เป็นข้าวกล้องนะครับ เส้นข้าวกล้อง ชอบน้ำมันอ่ะ ดีมาก ผสมขิงผสมวาซาบิแล้วคือแบบ คุณพระช่วยจริงๆนะครับเราตัดมาดูกันที่ ตัวชาบูจ้ะ นี่ ใส่อะไรไปล่ะจ๊ะ กุ้งจ้ะ จริงๆต้องแช่ๆเนาะ แต่บอยแบบอยากกินแบบ ทีเดียวอ่ะ ก็เลยใส่กุ้งไปเยอะเหมือนกัน คือตั้งมุมกล่องได้แย่มากจริงๆ นี่เนื้อเนื้อเนื้อ โอ้ยคุณพระ อ่ะ มาลองกินแบบใส่ไข่จ้ะ ไข่เขาก็สดอยู่นะครับ เอามาเนี่ยจริงๆจะบอกว่าแค่เนื้อเขานะ แล้วก็จิ้มกับไข่อ่ะ ก็คือจบแล้วอ่ะ จบจริงๆนะ มันแบบ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ แม่อยากกินอีกแล้วอ่ะ แต่แบบเพื่อสุขภาพเราก็จะเว้นช่วงไปนิดนึง นะฮะ กุ้งสดเขาก็โอเคนะครับ ดีมากเลยอ่ะ สะอาด คือร้านสะอาดสะอาด แล้วก็อยากมีชมพนักงานเสิร์ฟ พนักงานต้อนรับ ทำงานเร็วมาก จานหมดทีนึงก็เก็บ จานหมดทีนึงก็เก็บ น้ำหมดเติม น้ำหมดเติม คือพนักงานน่ารักมาก ขอชื่นชมจริงๆ โอชิเนะสาขาเชียงใหม่นะ สาขาอื่นไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะคล้ายๆกัน กินกุ้งไปประมาณ 3,000 ตัววันนั้น กุ้งหมดแม่น้ำ เอ้ย กุ้งหมดทะเล กุ้งหมดแม่น้ำเลยจริงๆ ยำสาหร่ายเป็นอีกตัวหนึ่งที่บอยอยากจะแนะนำจริงๆ ยำสาหร่ายร้านนี้อร่อยสะอาด แล้วก็ไม่แบบ ผะอืดผะอมอ่ะ บางร้านมันจะรู้สึกผะอืดผะอมอ่ะ อร่อยมาก อร่อยแบบตะโกน โอ๊ย ถ่ายในร้านไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า เหมือนเขาจะกลับมา ใช้แบบมาตรการโควิดอะครับ โต๊ะหนึ่งมากินได้แค่2คนนะครับ เมื่อกี้เห็นมาครอบครัวหนึ่งมี4คน พ่อแม่ลูกก็เห็นต้องแยกแค่2โต๊ะนะ ก็งงๆอยู่ มาตรการนี้คือมันโอเคใช่ไหม <laughs> ก็โอเคนะครับ อร่อยมากเลย วันนี้พิเศษเซอร์ไพรส์ก็คือว่าเหมือนเขาก่อนจำได้เขาก่อนมาเนี่ย เซตที่บอยกินเนี่ย คือรวมแบบเสร็จรวมภาษีแล้วเนี่ย 700 บาทถ้วนนะครับ ก็คือจะไม่มีพวกของดอง วันนี้มีกุ้งดองกับแซลมอนดองด้วยอ่ะ อร่อยมาก อร่อย ร้านนี้ดีจริงๆเลยนะครับ แนะนำจริงๆนะ โอชิเนะ บอยเห็นมันมีหลายสาขาหลายจังหวัดนะ แต่บอยไม่ confirm จังหวัดอื่นสาขาอื่นนะ เพราะว่าแฟรนไชส์เนาะ บางทีมัน ฝีมือการทำรสชาติการบริการเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน แต่ที่โอชิเนสาขาเชียงใหม่ที่อยู่ติดบิ๊กซีหางดงเนี่ย งี้เลย พนักงานบริการดีโต๊ะสะอาดร้านสะอาด อาหารสะอาดบริการเร็วด้วยนะครับ เร็วมากปั๊บปั๊บปั๊บกินมาคนเดียวเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ เพราะโต๊ะมันจะแบบกั้นๆเป็นส่วนๆหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับก็ happy happy มากๆก็คงกลับมากินอีกแน่นอน แล้วก็เรียนรู้ตัวเองแล้วครับว่า <laughs> ควรจะกินบุฟเฟ่ได้นะครับ คือกินแค่เนี้ยที่เท่าที่บอยกินอ่ะ ในคลิปนะครับ ก็คุ้มมากแล้วนะ เกินคุ้มด้วยซ้ำแต่นี่คือกินไปนิดเดียวเองนะ น่าจะสัก10%ของเมนูทั้งร้านเลยแต่บอย คิดว่าพอแก่มาครับพอกินเยอะแล้วมันจะท้องอืดอ่ะ ก็เลยกินไม่ไหวสู้ไม่ไหวก็กินแต่พอดีเนาะแล้วควบคุมน้ำหนักด้วยก็ มาแต่ละครั้งก็จะพยายามนึกเมนูที่อยากกินมาเลยวันนี้บอยจะเน้นหลักๆ ก็คือเป็นเนื้อกับกุ้งในชาบู แล้วก็เป็นพวกซาซิมินะครับผมจะมีอย่างอื่นก็นิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรละมั้งก็เป็นเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอเคมากเลยนะครับ คุ้มค่ามาก แล้วก็ก่อนกลับเขาก็แบบมีนี่ให้ด้วยน่ารักอ่ะ เป็นป๊อปคอร์นนะครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ก็ happy ครับผม เป็นการกินข้าววันเกิด ปีแรกที่ไม่มีแม่มากินด้วย ที่ happy เวลากินของอร่อยที่เราอยากกินแล้วมันได้ดั่งใจอ่ะมัน happy ขึ้นมาเยอะเลยนะครับยังไงก็ใครว่างๆผ่านมาเชียงใหม่หรือคนที่อยู่เชียงใหม่ก็ลองมากินดูนะครับโอชิเน่คนที่มากินแล้วไม่เคยกินชาบูอะลองดูนะมาคนเดียวก็ตั้งชาบูได้พนักงานน่ารักมากโอชิเน่สาขาเชียงใหม่ครับ ไงไปละครับไม่ไงเจอคลิปต่อๆไปได้นะจ๊ะจะกลับมาทำคลิปแบบรัวๆเลยจ้ะ